ทำไมมันแดงๆอ่ะเนี่ย นี่ไงพี่เกลไม่ใช่เหรอ โอเคไปกดไม่ได้อ่ะอ๋อพี่เกลยังไม่ได้โหลดก่อน
พี่เอ็มพูดถังไทยคืออะไร
ถังไทย ไม่รู้ว่าถังไทยคืออะไรอ่ะ ไป3 คนก็พอแล้ว ต้อง4 คนเหรอ พี่แตง อ๋อเนี่ย4 คนพอดี ไม่ต้องแล้วพี่แตง
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดถังไทยก็มา
คนครบแล้วดี ถังไทยคืออะไรอ่ะ
พี่6กรกฎาคมพูดเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปเล่น99วันด้วย
โอเคมากันเยอะๆนะพรุ่งนี้มันเล่นได้กี่คนอ่ะ ได้ใกล้10 คนปะ อะไรอ่ะ
พี่6กรกฎาคมพูด5คน
5 คนเหรอโอเค
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูด5คนปะ
ปืนนี้ดีกว่า
พี่เอ็มพูดหนูเล่นด้วย พี่ 6กรกฎาคมพูดหนูขอเล่นด้วยพี่
ได้ โอเคโอเคพรุ่งนี้มาเล่นกันพรุ่งนี้นะรีบๆมานะพรุ่งนี้ มาช้าไม่รอนะ หุย อะไรอ่ะ หุยมันมาบุกมาถึงมันมาบุกเลยเหรอ อุ้ยข้างหลังข้างหลัง อันนี้อะไรอ่ะโจมตีเพิ่มขึ้นเหรอ มันคืออะไรอ่ะโจมตีเพิ่มขึ้น เฮ้ย
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดผมไม่เล่นด้วยผมจะดันเลเวลอีฟ
เพื่อนตาย โอเคโอเค โจมตีเพิ่มขึ้นเหรอครับ อัพปืนยังไงอัพปืนได้ปะเนี่ย ปืนอัพได้ปะวะ ขอดูหน่อย อัพได้เนี่ย เฮ้ยจะตายเดี๋ยวดิใจเย็นดิ จะตายเฮ้ยปืนยังไม่ได้อัพเลย
พี่6กรกฎาคมพูดเดี๋ยวมาทายคำด้วยหนูไปละ
โอเคครับ เฮ้ยจะตาย เอาพี่เกลไปไหนอ่ะ เฮ้ยจะตายเฮ้ย
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดวันนี้2เพลงหรอ
ใช่ใช่นี่สองเพลง จะตายจะตายเฮ้ยจะตาย พันยายังไงอะ จะพันยายังไงเนี่ยจะตายเนี่ย อุ้ย
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดผมได้เพลงละ
ขอพันยาก่อนได้ปะล่ะ ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย ชนะไหมเนี่ย ชนะหรือแพ้เนี่ย ชนะ ลด cooldown ลงลด cooldown อะไรอ่ะไม่รู้ลด cooldown อะไรไม่รู้อ่ะ ลด cooldown คิวฆ่าศัตรูลง
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดเพลงเทศบอดีได้ปะพี่
ได้ได้ เฮ้ยปิดปืน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเยอะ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 เกิน โอ้โหไม่ไหวอ่ะอย่างเงี้ยถ้าเยอะขนาดนี้ไม่ไหวนะ เพิ่มชีวิต50เพิ่มชีวิต50ดีกว่าทุกคน
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดพี่นัท
ครับผม เฮ้ยมีเกาะด้วย เพิ่มเลือดอีก50เป็น300แล้วเลือด300แล้วทุกคน เฮ้ย cooldown เร็วมากทุกคนนี่ผมปล่อยระเบิดไปดิ cooldown เร็วมากทุกคน เฮ้ยไอ้ขวาน นี่ผมปล่อยระเบิดไปช่วยเพื่อนทุกคน เพราะว่าครูดาวผมเร็วมากอะ
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดผมสั่งมาร์ชเมลโล่ freeze dry กับมาร์ชเมลโล่ช็อกโกแลตพี่คิดว่าอันไหนจะมาส่งก่อน
ช็อกโกแลตมาส่งก่อน โดนละโดนละโดนละ อุ้ยติดอะไรอ่ะ
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดอยากเล่นแต่ขี้เกียจ
อยากเล่นแต่ขี้เกียจ เพิ่มเลือดอีก50เลือด350แล้วทุกคน คูลดาวน่าจะได้แล้วนะประมาณนี้นะกำลังดีนะคูลดาว คูลดาวแค่นี้ก็เร็วมากนะ อุ้ย วู้ นี่ ไอวอลมีด้วยเหรอ
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดจุดจุดลืมจะพิมพ์ไร
<laughs> ลืมจะพิมพ์อะไร นี่เผาล่างมันทุกคน เผามัน อุ้ย ผมจะตายทุกคน มันถึกจังวะ มันต้องยิงอันนี้เหรอมันต้องยิงต้นไม้นี่เหรอหรือว่าอะไรอ่ะ ธนาอมตะหายแล้วอ๋อนี่ไงมันเป็นอมตะเมื่อกี้ไง ต้องยิงต้นไม้ทิ้งก่อน โธ่เอ้ยชีวิต ก็ว่ายิงไม่ค่อยตายเมื่อกี้อ่ะเห็นปะ เราต้องยิงต้นไม้
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดอยากกินมาร์ชเมลโล่ freeze dry กับทาสเมโลช็อกโกแลต
อยากกินไมโลเนี่ยตอนเนี้ยอยากกินไมโล ดูดิโคตรถึกดูดิ ถึกไปไหนอ่ะ เออเนี่ยตายง่ายหน่อย ต้องเจอนี่ลูกไฟของผม เจอลูกไฟอีกไหม เอาลูกไฟอีกสักลูกไป
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดไปซื้อสิพี่ซองละไม่กี่บาทเอง
อุ้ย เดี๋ยว ขอพันยาก่อนได้ไหม ขอพันยาหน่อยได้ไหม เฮ้ยขึ้นไม่ได้ เออพันยาหน่อย เออขอพันยาหน่อยนะ ผมได้ที่ดีแล้วทุกคน ผมได้ที่ดีแล้ว เฮ้ยทุกคนมันอยู่ในรูนี้อุ้ยสวยเลยอยู่ในรูนั้นน่ะพี่ยืนตรงนั้นไว้นะเดี๋ยวผมยิงให้ สวยเลยสวยเลยอยู่ในรูนั้นมันออกหมดแล้วทุกคนมันออกจากรูแล้ว เฮ้ยผมก็ปาอันนี้ไปในรูนี่ดิ เออนั่นไง ทุกคนผมปาก้อนไฟไปในรูโอ้โหโอ้โหนี่รูโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่รูนี่รู ผมปาก้อนไฟในรู เฮ้ยผมโดนอะไรอ่ะเฮ้ยมันขึ้นมาตอนไหนอ่ะ ขึ้นมาได้ไงอ่ะ เฮ้ย มันบั๊กทุกคนเฮ้ยเฮ้ย มันบั๊กเลยมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ โอ้ย นี่ชนะ ไปซื้อสิพี่ซองพี่บัตรขอบคุณครับขอบคุณใจส้มจากพี่ปุ๊กครับซื้ออะไรอ่ะพี่แตง
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดชูก้าแอปเปิลขาย
ลูก้าแอปเปิลขายคืออะไรวะ อุ้ยติดอะไรอ่ะอุ้ย ติดอะไรอ่ะเดินไม่ได้อ่ะ เอาผมตายเลยเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย เกิดใหม่ได้ในอีก13 วิ ปืนผมจะหายไหมเนี่ยเกิดใหม่เนี่ย เมื่อกี้ผมขยับไม่ได้ทุกคนรู้ทำไม
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดอุ้ยวันนี้ลืมวันนี้ปลูกสวนกับขโมยอิตาเลียนจะแข่งกัน
แข่งกันยังไงอ่ะอุ้ยทำไมมันไปไหนไม่ได้เลยมันขยับไม่ได้เลยทุกคน โดดไปข้างล่างได้เหรอ โดดไปข้างล่างได้ปะ
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดพี่คิดว่าปลูกสวนหรืออิตาเลียนจะชนะ
ไม่รู้ว่าอิตาเลียนคืออะไรอ่ะ
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดไม่รู้จริงดิ
ไม่รู้ หุย หุยปืนผมลั่นน้อยมาก ปืนผมลั่นไวมากทุกคน ทุกคนดูปืนผมดิ เฮ้ยทุกคนดูปืนผมดิทำไมปืนผมมันไวขนาดนั้นน่ะ ดูดิ เฮ้ยปืนผมมันบั๊กเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ เสร็จผมอ่ะถ้าปืนผมมันเนี้ย ดูดิ ดูดิทุกคน
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดปืนลั่น
ดูดิ ดูดิ ยิงเพลินน่ะอย่างงี้ยิงเพลินน่ะ กดบนแม็กอะ ปาดเลยอะปาดหมดแม็กอะอย่างเงี้ยปาดหมดแม็กอะจริง หมดแม็กอะปาดหมดแม็กอะมาเลย
พี่สแตมที่ชอบคุโรมิพูดแรงอะไรคะ
แรงแดงครับ ถอยมาเลยเพื่อนผมปาดหมดแม็กให้เอง ใครตีอยู่ข้างหลังก็บั่นอะ ระแวงเลย
พี่สแตมที่ชอบคุโรมิพูดตึงงง
โจมตีเพิ่มขึ้น20ความเสียหาย skill เพิ่ม
พี่มิรา205พูดมาละ
มาแล้วสวัสดีครับ ผมกำลังสู้กับ ซอมบี้อยู่ครับทุกคน นินจานารุโตะสู้กับซอมบี้อุ้ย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 เข้ามาดิครับ ซอมบี้ก็ซอมบี้ดิครับขอเพิ่ม damage ในการยิงหน่อย
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดสู้กับเขมร
สู้กับเขมรซอมบี้เหรอ
พี่มิรา205พูดมาละ
มาแล้วเหรอ เฮ้ยค้าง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 เฮ้ย วู้ โคตรเดือดทุกคนโคตรเดือด อุ้ยเจอบอสแล้วทุกคนเจอบอสเอาว่ะ ยิงบอสอ่ะทุกคน เพิ่มอะไรดีลด cooldown เพิ่ม damage แล้วกัน เฮ้ยกระสุนหมด
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดเอาว่า
อุ้ยอย่าโดน skill มันทีเดียวตายเลยนะอุ้ยหัวแดงดูหัวแดงหัวแดงหัวแดง หัวแดงทุกคนหัวแดง ดูดิแดงแดงแป๊ดหัวมันอะ อุ้ยมันข้างแล้วทุกคนมันข้างแล้วมันข้างแล้ว มันข้างแล้วมันข้างแล้วมันข้างแล้ว มันจะตายแล้วทุกคนอีกนิดเดียว
พี่มิรา 205พูดโทษทีมัวแต่อยู่กับแฟน
ตาย โอเคครับพี่มิล่า อยู่กับพี่แตงเหรออุ้ยอุ้ยแดงแป๊ดแดงแป๊ด จังหวะนี้แดงแป๊ดทุกคนโอ้ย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 พันยาก่อน พันยาแป๊บพันยาแป๊บ
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดไรอีก
ชุบชุบอุ้ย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 เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้ทำไมมันตามแต่ผมอ่ะไอ้จุดแดงๆนั่นอ่ะ
พี่มิรา205พูดเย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 
ไอ้จุดแดงๆมันตามแต่ผมอ่ะ เนี่ยดูดิ โอ้ปัญญานะ มันจุดแดงๆมาจากไหนอ่ะ ดูดิทุกคนแดงแป๊ดอ่ะ แดงแป๊ดอ่ะ แดงแป๊ดอ่ะนี่แดงแป๊ดอ่ะอุ้ยชนะ อุ้ยชนะเลยทุกคน ได้หน่วย10ร้อยพันหมื่นได้90,000หน่วย10ร้อยพันหมื่นอุ้ยทำไมเพื่อนได้แค่40,000-30,000เองอ่ะดูดิผมทุกคน ผมคิวไป 239
พี่ยูริจังเองจ้าแฟนตั้งให้พูดอย่านะเดี๋ยวผมโดนงอน พี่มิรา205พูดอย่าเอาพี่ไอด้าไปคู่กับน้องแตงนะ
วาย
พี่เอ็มพูดกว่า